มาเลยใครอยากกินขนมใครอยากกินขนมลูกฮะ ใครอยากกินขนมไหมนี่ไงขนมของ เอฟ ซี ยังเหลืออยู่นะ เห็นไหมนี่ยังเหลืออยู่ตาคนเจอเมื่อกี้ เหลืออยู่ยังเหลือเลย แล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนเนี่ยใครหาย โนริ ชาบู แม่ปั้น โอชิ ลักกี้ไปไหนอะ ลักกี้ ลักกี้ ลักกี้เอ้ย ลักกี้ลักกี้ลักกี้มากินขนมแล้วอันนี้ไงลักกี้มาแล้วอ่ะเร็วมาเร็วเร็ว วิ่งเล่นกันตลอดเลยยังหายไม่หายเลย เดี๋ยวจะวันพุธนะครับผมจะพา ลักกี้ กับ ชาบูก่อนนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ตัวเล็กเดี๋ยวจะพาสองตัวนี้ไปทำหมันก่อนนะครับผมเดี๋ยวโอชิเฮ้ยโอชิก็เอาไว้ทีหลัง แล้วก็ โนริก็จะเอาไว้ทีหลังนะครับผมตอนนี้ก็กินหัวอาหารเหลือ หัวอาหารสองกระสอบ ต่ออาทิตย์ อาหารเหลือจะกินนะครับผมแต่ตอนนี้เราไปเจอขนมที่ เอฟ ซี ฝากมาให้ครับตอนนี้ มันมีนมนั่นเองก็เลยเอามาไว้กินก็เลยซ่อนไว้ก็เลยลืมเลยฮะเดี๋ยวเรามาขอมือเด็กๆกันนะครับผมมาเรามาขอมือกันเด็กๆกันเลยนั่งลงนั่งลงนั่งคอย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 เร็ว ทุกตัวนั่งคอยเร็วนั่งคอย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 ทุกตัวเลย ต้มด้วย เรื่อยๆมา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 นั่งคอยเร็วนั่งคอยนั่งคอยเร็วนั่งคอยใครนั่งคอยเป็นใครนั่งคอยเป็นเอาแม่ ถ่ายคลิปให้หน่อย มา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 ทุกตัวเร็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 วลักกี้
อืม
ลักกี้กินขนมเร็ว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 
ว่าเที่ยวอันนี้
เร็วเร็วเร็วตัวไหนตัวไหนตัวไหนนั่งคอยก่อนนั่งคอยก่อนนั่งคอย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 แม่ปั้นไปไหนนั่งคอยนั่งคอย นั่งคอยก่อนเร็ว นั่งคอยตัวไหนนั่งคอยได้กินนั่งคอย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 มาชี้นั่งคอยมาชี้นั่งคอยก่อนนั่งคอยนั่งคอยไม่ได้กินนะดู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 นี่นี่นี่นั่งคอยนะขอมือนี่นะขอมือนี่เห็นไหมขอกินเออนั่งคอยก่อนลูกนั่งคอยอ่านั่งคอยนะขอมืออืนนะขอมือเออโนริทำเป็นมากมากนะครับแต่ก่อนนี่โนริไม่ค่อยทำเป็นนะโอชินั่งคอยก่อนลูกนั่งคอยนั่งคอยอ่าโอชิมาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เอาด้านนี้อีกด้านนึงอีกด้านนึงโอเค เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นหรอกเพราะว่ามือกล้องเรานั่งครับผม <laughs> มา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 โนริโน ลักกี้ลักกี้ลัก่กี้ลักกี้ลักกี้นั่งลงลักกี้นั่งลงนั่งคอยก่อนลูกลักกี้ไม่ค่อยนั่งคอยนะมามาขอมือก่อนนี่ขอมือเอาครับขอมือด้านนี้เออสองด้านโอ้ยสองมือเลยเอาไปหนึ่งอันแม่ปั้นแม่ปั้นขอมือก่อนแม่ปั้นนั่งคอย
สบู
แม่ปั้นนั่งคอย
ไหนไม่ปั้นอยู่ไหน
แม่ปั้นนั่งคอยขนาดนั่งคอยยังไม่เป็นเลยมาขอมือขอมือ แม่ขอมืออย่างนี้มาขอมือขอมือแม่ปั้นขอมือไม่เป็นครับมีแต่ตีน อ่ะ คนอันเรามีน้อยลูกของกินเรามีน้อย
สบู่ล่ะ
สีส้ม บุกกินไปก่อนเพื่อนเลยอ่ะ นี่เอาคนละอันคนละอันไปก่อนนะมาขอมือขอมือเออขอมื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 ออีกด้านหนึ่ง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 ลูกอีกด้านหนึ่งนั่งคอยก่อนลักกี้นะ นั่งคอย อ่า อ่าว่าอีกอันใครนั่งคอยได้กินใครนั่งคอยได้กินนั่งนั่ง นั่งก่อนนั่งนั่งคอย นั่งคอยนั่งคอยไอ้ โนโนเลยเออนึกว่าโนเลยจะทำไม่เป็นนะทุกคนเดี๋ยวทำสองตีนไปเลยนะ ไปนะ ดูดูอ่านั่งคอยเป็นนะนี่นี่มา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 อีกด้านหนึ่งเลยลูกอีกด้านหนึ่ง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 เอาด้านนี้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  อ่าเก่งอย่างนี้แหละเก่งนะอ่ะเพิ่ม แม่ปั้นนี่ขออะไรไม่เป็นเลย นะนะ ตะกี้มา ตะกี้ขอมือก่อน ตะกี้ไม่กินแล้วเหรอ ตะกี้ไม่กินเหรอมาขอมือก่อนเดี๋ยว ขอมือก่อน ขอมือก่อนโอ้ยให้มือให้ตีนให้นอนเลย นะมาขอมือก่อน ขอมือขอมืออ่านะขอมือด้านนี้อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งโอ้ยให้มือกันใหญ่เลยทุกคน อยากกินอยากกินมันใกล้จะหมดแล้วมันห่อเล็ก เดี๋ยวตาทำหมันเสร็จก่อนนะเดี๋ยวตาจะซื้อขนมมาไว้ให้อีกนะสั่งขนมอย่างนี้มาให้อีกนะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องเก็บตังค์ไว้ทำหมันก่อนนะครับเด็กๆก็กินขนมน้อยๆไปเหลืออีกสองชิ้นเนี่ยเห็นไหม จะหมดแล้วครับผมนี่เหลือสองชิ้นเองหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องแบ่งกันนะครับผมเราต้องหาร มาขอมือ นั่งคอยขอมือนี่ขอมือขอมือนี่เอาไปนิดนึงเราต้องแบ่งกินลูกมาขอมือนี่นะขอมือด้านนี้เออไป เราต้องแบ่งกันกินลูกมีน้อยมามามาขอมือเออโอเคเอาไปเลยโอเคด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ลูกเอาด้านนี้เอาอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเอาอีกด้านหนึ่ง เอาด้านนี้ด้านนี้เอาด้านนี้โอ้ยเอาด้านเดียวเลยนะโอเค แม่ฟาดอีกนิดนึง ต้องแบ่งกันกินลูกนะ มิอ่ะขอมือก่อน ขอมือก่อนนี่มาขอมืออีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งหายไปอีกด้านหนึ่งดิอีกด้านหนึ่งเร็วเออนะไป ไปอันนี้ก็เหลือน้อยแล้วครับผมนี่ต้องแบ่งกันกินนะแบ่งกินทุกตัวนะฮะ อ้าวหมดแล้วลูกหมดแล้วผมแมมนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับผมเพราะว่าเรามีน้อยนั่นเองนะครับตอนนี้ต้องเก็บตังค์ไว้ทำหมันเด็กๆก่อนนะครับไม่งั้นจะมีหลานเหลนออกมาเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอมือได้ทุกตัวแล้วนะครับบ๊ายบาย